องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกประชุมผู้ปกครองนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองโกเพื่อรับฟังแนวทางปฏิบัติก่อนเปิดภาคเรียนค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองโกนางสาวยุวธิดาแก้วโยธารองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกเป็นประธานเปิดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองโกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อทำความเข้าใจถึงแนวทางปฏิบัติก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการเรียนการสอนเนื่องในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลหนองโกจะเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้โอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนางสุภาพรวิไลสุดพยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโกมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ผู้ปกครองในการดูแลรักษาความสะอาดและการสังเกตและการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ปกครองซึ่งในการจัดการเรียนการสอนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองโกได้มีมาตรการก็คือมีการวัดไข้นักเรียนก่อนเข้าห้องเรียนสวมใส่เฟสชิลด์ขณะอยู่ในห้องเรียนการรักษาระยะห่างของเด็กนักเรียนในการทำการเรียนการสอนการตรวจสุขภาพของครูผู้สอนสำหรับครูหรือผู้ดูแลเด็กมีอาการไข้สูงไอจามเจ็บคอเหนื่อยหอบหายใจลำบากหรือกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงติดเชื้อให้หยุดงานทันทีและให้กักตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนอกจากนั้นนะคะได้มีการกำหนดจุดล้างมือล้างเท้าและที่เปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับเด็กๆการรักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรไม่จัดกิจกรรมที่เป็นกลุ่มใหญ่สำหรับการรับประทานอาหารให้เน้นอาหารที่ปรุงสุกใหม่มีความสะอาดและมีคุณค่าทางสารอาหารตามหลักโภชนาการพื้นที่รับประทานอาหารนั่งห่างกันเว้นระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรและล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้งกำหนดระยะห่างสำหรับพื้นที่ในการนอนของเด็กเล็กสอนเด็กๆไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นสอนวิธีการเก็บของใช้ส่วนตัวอย่างถูกต้องและก็ให้ความรู้ในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ